สวัสดีค่ะ ก็แก้มือกันหน่อยกับ UnderseaBattle นะ จากค่าย KAgaming นะคะ รอบที่แล้ว 150 รอบนี้อีก150เป็น300นะคะ เราเล่นสัก2แล้วกันนะคะเผื่อ1มันก็จะดูแบบ ชักช้าไม่ทันใจนะ เอาไงเดีย4ไปเลยละกันเผื่อมันจะถึง300ไวเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรที่บางทีไม่ได้แบบอยากเล่นแรงนะบางทีแต่ว่าแบบความเราไม่ชอบเล่นเกมเนี้ยก็อยากให้มันถึงเป้าไวๆแล้วก็จะแบบ ก็จะได้เลิกเล่นนะคะเอ้ยถึงแล้วนะ เราไปต่อได้อยู่นะ ไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ถึงไวเชียทีนี้ เฮ้ยขึ้นมาเป็น400เอ้ย เขาก็ยิงจนเข้ามานะคะแต่แบบไม่ค่อยอยากยิงตอนมันแข็งไง มันดูแบบ มันบางทีมันดูเข้าไม่ค่อยดีแต่เขายิงจนได้อะนะไอคนเมื่อกี้700แล้วเฮ้ย รอบนี้พอได้อยู่800แล้วอะพอไม่อยากเสี่ยงนะคะกลัวมันจะหมดเพราะว่าไม่ค่อยถนัดแล้วก็ไม่ค่อยชอบเกมแบบทรงๆนี้จริงๆเนาะก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ